ผมสอนเรื่องสมาธิโพเพทัส แล้วผมก็ใช้สิ่งนี้แหละดำเนินชีวิตตัวเองมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี ปัจจุบันนี้อายุ ห้าสิบห้า ปี นั่งส <coughs> นั่งสมาธิมาตั้งแต่ สาม ขวบ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยการทานอาหารมื้อเดียว ไม่เคยเที่ยวเตะ ไม่เคยกินเหล้า ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุด เลือกกินที่ไม่ใช่ของหมักของดองของเน่าของเหม็น ทุกอย่าง ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าไม่เปลี่ยนวันนี้ แล้วถ้าไม่เตรียมตัวป่วยขึ้นมานี่เรื่องใหญ่นะ ไม่มีใครอยากจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่อยากจะมีโรคเรื้อรังหรอก โรคที่คนส่วนใหญ่เป็นกันทั้งโลกนะครับ ก็เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน การดำเนินชีวิตประจำวันที่ไม่เคยดูแลสุขภาพ เรื่องของการกิน เรื่องของการเล่นกีฬา เรื่องของการพักผ่อน นี่เอาแบบเรื่องง่ายๆนะ เรายังไม่เคยใส่ใจ เพราะคนส่วนใหญ่ทุ่มไปกับสิ่งนั้น สูบบุหรี่จัด หรือสูบบุหรี่ หรือสูบจะบุหรี่อะไรก็ช่างนะครับ มันไม่มีประโยชน์แน่นอน ดื่มแอลกอฮอล์ สังสรรค์ ปัจจุบันนี้เด็กวัยรุ่นผู้หญิง ไม่น้อยกว่าผู้ชายแล้วนะครับ ในอัตราส่วนที่สูบบุหรี่และก็ดื่มแอลกอฮอล์ ฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงบางคนนี่ดื่มจัดก็มี ที่ผมพูดก็คือถ้าเราเลี่ยงได้และเลิกได้นะครับ มันจะส่งผลดีกับเราในอนาคต เพราะว่าเราจะไม่ป่วยแล้ว แล้วเราชะลอการป่วยได้ ชะลอการแก่ ชะลอการ การตายของเรา แล้วก็ทำให้สุขภาพเรามี มีเขาเรียกว่ามี มีคุณค่า สุขภาพของเราต้องมีคุณค่า คุณผู้ชมสามารถที่จะทำให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่าได้ เราต้องเป็นคนลิขิต ทำตามผมได้นะครับ มีสมาธิโพเพทัส เพิ่มปัญญา แล้วก็นำความสำเร็จทุกอย่างมาได้จากสมาธิ ห้า นาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบ เป็นลมหายใจโพเพทัส มีสอนฟรี หรืออยากจะเรียนขั้นสูง เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งผมเพิ่งจะสอนแล้วก็มีค่าครู สองพันยี่สิบเอ็ด นี่หมายถึงว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด สอนนะครับ ผ่านมากี่สิบปีอะ ทั้งชีวิต ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทุ่มเทสอนเฉพาะคนที่ใช่ แล้วก็อยากจะต่อยอดเป็นแบบผม คือการมีความสุข แล้วก็ร่ำรวย เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ก็เช่นกัน ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งสอนมาได้สองปี และที่สำคัญไม่ได้สอนทุกคน เฉพาะคนที่ใช่ คนที่ศรัทธา แล้วก็คนที่ไม่ลำบากเรื่องการเงิน